วันนี้เราจะไปเชียงใหม่กันนะครับ จะไปเที่ยวปาย จะไปเค้าดาวกันที่อื่นบ้างที่ไม่ใช่พิษโลก ตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะครับอยู่ที่บขสพิษณุโลก ตอนนี้เราก็ถึงพะเยาแล้วนะครับ
เหนื่อยเลยฮะเบื่อจี้หายเลยฮะ
นั่งรถกันเซ็งมาก
เบื่อจี้หาย
backpack ครับ backpack ครับ ดูความยิ่งใหญ่ นี่คือการต้อนรับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เราเดินมากันนะครับผม ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังกินข้าว กำลังวางแผนกันว่าจะไปปายยังไงดี และแล้วแผนที่เราคิดไว้ก็เจ๊งบง เราต้องไปพรุ่งนี้เช้านะครับ ปาย ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกันที่ เราอยู่กันที่กวานพะเยา ตอนนี้เราอยู่ในร้านเหล้าที่เป็นยุคสองสี่เก้าเก้า ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปปายแยะมากขึ้น ตอนนี้เราก็มาแช่ แช่น้ำร้อน เอาปากไออาร์ตไปแช่ด้วย เราถึงปายกันแล้วนะครับ เรามาเดินถนนคนเดินเล่น เราอดไปดูวิวเพราะไอ้เจ๊กเลี้ยว เรากำลังจะปล่อยโคมกันแล้วนะครับพี่น้อง เนื่องในเค้าดาวเย่เย่ครับไป
เมียใหม่ออกไป เอ้ย เมียเก่าออกไป เมียใหม่เข้ามา
ไปแล้ว ตอนนี้ความสนุกของเราก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เค้าดาวที่ปาย
สวัสดีปีใหม่
อาจจะไม่เห็นอะไรกันมาก สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาว เฟซบุ๊ก นะครับผมสนุกจังเลย ครับ
วันใหม่แล้วมึงเริ่มวันใหม่
นี่ก็เป็นวันที่สองนะครับ จากเมื่อคืนที่เราเค้าดาวกัน นี้เราก็จะไปเที่ยวนะฮะ เราอยู่กันที่
แกรนด์แคนยอนปายฮะ ปายแคนยอนนะจ๊ะ เราเดินไปดูสำรวจนิดนึง
ณสะพานปาย
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่น้ำตกนะฮะ
เราแช่น้ำพุกันอยู่ครับ
อุณหภูมิในบ่อนะครับ อยู่ที่ สามสิบสาม องศาครับผม
แล้วนะแกงกะหรี่ทริปนี้เราจบแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับพิษณุโลก บ๊ายบาย เจอกันใหม่ทริปหน้าคลิปหน้า สวัสดีครับ
เชียร์อ่าฮะ